แม่นี่ใหญ่ยักษ์นะครับมึงเทียบก็เพราะว่าสูงผม
พอสูง163
ไทยมันสูงมา150บ่
150
นะครับ ความแดง ความแดงความหนาความใหญ่ความยักษ์ความขุ่นความเชียง มีครบแม่นี่นะครับเนาะ
มันเนี่ยเป็นเดือน7เดือน8เดือน9นี่เป็นช่วงที่ขายงัวดีที่สุด
แม่นบ่
แม่นครับทุกปีจะเป็นจังซี่ลูกแต่ว่าพ่อก็เคยไปโทรไปถามเขาเด้ลูกถามเคยซื้องัวในเฟซคู่มือเนี่ยก็โทรถาม
เอาไงพ่อก็เคยสอหางัวคือกัน
แม่นแต่ว่าเพิ่นก็เว้าราคางัวนั่นที่
ในเฟซ
คือว่าเพิ่นเป็นสิทธิของเพิ่นนะลูก แต่ว่าพ่อก็บ่เคยไปดูถูกไผว่าขายแพงสร้างบ้านพ่อบ่เคยคอมเมนต์ว่าไผว่า จะขายสร้างบ้านสร้างตึกบ่มีเพราะว่าต้องให้เกียรติกันและกันเนาะลูกเนาะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม พบกันกับบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับเนาะ วันนี้พามาเมืองง่วงงามๆครับพี่น้องครับ มาอัปเดตง่วงพอวนะครับ ตอนนี้นะครับผมเหลือ2ตัวนะพ่อเนาะ นะครับสาวน้อยไปเลยพี่น้องครับ เหลือแม่สาวใหญ่ครับแม่ม่านนะครับเนาะ วันนี้พามาอัปเดตมาพูดคุยกับพ่อครับว่าราคาช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ ผมเลยกะ สีขายหรือบ่ขายตกลง <laughs> สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุก FC ครับ
เป็นยังไงพ่อช่วงนี้ บ่ได้พ่อ
มันก็
นายก็หลายมือ
ช่วงวังหันมันโควิดหลายพ่อก็บ่อยากพ่อกับลูกนะเนาะอยากติดโควิดนำ
มาถ่ายไก่ไทยผู้เดียวเนาะ
แม่นไปไทยก็ให้ไทยผู้เดียวมันบ่แม่นหยังดอกลูกแต่ว่ามื้อนี้มันสีว่างๆนำอยู่
ครับ
ก็พ่อก็ว่ามันก็ พ่อบ่ได้อยู่ในคลิปหลายคลิปแล้วส่วนใหญ่ก็มีแต่งัวเนาะแต่บ่มีพ่อนำพ่อก็เลยว่า
ครับ
ขามันนั่นเฮาจะได้เว้าคุยกัน
ครับ เอาพ่อบัดนี้ ช่วงนี้เขาเริ่มขายอะไรแม่นพองัว
แม่นลูกแม่นเริ่มกำลังคึกคักเพราะว่า พ่อก็ฟังอยู่ในข่าวนี่ เพิ่นว่าวันประมาณวันที่9สิงหานี่น่า จะเคลื่อนย้ายสัตว์ได้ มันก็สิได้ประมาณว่าได้เต็มที่นะคือว่าบ่มีกักแล้ว
เอาเฉพาะพอจุ๊บหมอพี่ซะเห็นไหมมันงอตัวนี้น้ำเนี่ย อันมันอันนี้มดแดงไร นะ พี่น้องครับตอนนี้ก็เริ่มแม่ม่านนะครับเนาะ เอาไงว่าเริ่ม ใกล้สิได้คนยากเลยไม่รู้พ่อ
แม่น
แบบว่าที่แบบบ่ต้องลึกลับบ่ต้องลึกลับ
แต่ แม่นบ่ต้องลบๆดีๆกันหรอก บ่ต้องขนส่งเคลื่อนย้ายแบบเสี่ยงๆย่านๆกันแล้วก็คือ
นะครับ
ว่า แบบ เสรีเลยล่ะ
ครับ
เพิ่นสิเปิดให้
เอาบัดนี้พ่อหลังจากที่ มันนิ่งมาดนมาหลายเดือนแล้วพ่อนี่ หลังจากนี้แนวทางอีพ่อนี่เป็นสิเป็นจังไดต่อหลังจากที่ตอนนี้ก็ว่าพี่น้องว่างัวสิขายบ่ออกขออีพ่อกับตอนนี้เหลือ2แม่แล้วนะพ่อ
บ่ก็คือว่าพ่อก็เคยบอกลูกอยู่ได้ว่า ถ้า lumpy skin หายมื้อใด ลูกงัวก็จะลบมาอยู่คือเก่า แล้วก็บางเทื่อ ที่พ่อพูดว่าพ่อบ่ท่านอยากขายงัวพ่อปานใดบ่ขายพ่อก็บ่สนใจเพราะว่าพ่อก็ฮู้ดีว่ามันจะลบมาอยู่หม้องนี้
ครับ
เพราะว่าประสบการณ์พ่อบ่แม่นว่าพ่อก็ซื้อขายมาหลายปีอยู่ มันกะ คือว่าเว้าซื่อๆได้ลูก เบิ่งเบิ่งเบิ่งย่างมาพี่
พันขาดิพันเล็บด้วยนะ
เนาะเนาะลูกเนาะ
อันนี้คือแม่ม่านนะครับเนาะ
คือว่า จังซี่เนาะลูกต่อ
เอาต่อต่อเข้า
เพราะว่า ทุกปีถ้าบ่มีโควิดกับโรคงัวนี่ มันจะเป็นเดือน7เดือน8เดือน9นี่เป็นช่วงที่ขายงัวดีที่สุด
แม่นบ่
แม่นครับทุกปีจะเป็นจังซี่ลูกเพราะว่าพอซื้องัวมาอยู่นี่กับเลี้ยงงัวมานี่หลายปี
อืม
ปีนี้พอนับโตงัวที่ขายได้เพราะว่ามันมีโรคแต่ว่าปีกายพอจำบ่ได้ว่าพอขายจากโต
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้เดือน9เดือน10นี่ มานี่เดือน8เดือน9เดือน10นี่พอขายได้แต่ว่าหลังจากการดูดเขาแล้วนะลูก
อืม
มันก็จะคอยอ่อนลงเพราะว่าหญ้ามันน้อยลงคนก็ขายออก
อ๋อมันเป็นจังซี่แต่ละปีแต่ละปีเด้อบ่พ่อ
แม่นช่วงทุกปีมันจะเป็นจังซี่ลูก รอจากนั้นเพิ่นก็สิเป็นซื้อขายงัวเนื้อกันไปเลาะๆเรื่อยๆพวกงัวเนื้องัวพ่อค้าเพิ่นซื้อนะลูก
ครับ
พอแต่ฝนตกงามใดของทุกปีมันก็งัวงามนี่ก็เกรดเลี้ยงนี่ก็สิค่อยขึ้นมาทุกปีมันจะเป็นจังซี่
ครับ
ตัวนี้พ่อก็ฮู้ดีพ่อก็แค่ คาดการณ์หน้าสถานการณ์นะลูกว่า พ่อคิดว่าขันโลก งัวนี่มันจบไปเมื่อใด งัวก็จะค่อยขึ้นมา
อืมที่เห็น
ตัวนี้
ที่เห็นพ่อว่าเงียบๆนี่คือเพราะว่าซุ่มเงียบแม่นบ่
บ่พอฮู้อยู่พอฮู้ดีเบิ่งแต่พอบ่อยากขาย
<laughs> รอโรคระบาดเซารอทุกอย่างโอเคพ่อก็สิมาเปิดราคาเนาะครับ
แม่น โอ้ยก็จังซั่นล่ะลูกก็คืออีกอย่างหนึ่งพ่อก็รู้สึกบ่ดีนะคันถ้าเฮาเว้าออกไปลางเทื่อพ่อก็ให้ที่ว่าโพสต์ออกไปบักแสนสองแสนนั่นก็ลางเทื่อพ่อรู้สึกบ่ดีที่เขาก็มาคอมเมนต์ว่าตาเฮาว่าคือว่าฮอดลูกนะว่าเอ้ยสิขายไปสร้างตึกบ่ประมาณนั้นแม่นบ่
ครับ ครับ
แต่ว่าพ่อก็เคยไปโทรไปถามเขาเด้ลูกถามเคยซื้องัวในเฟซคู่มื้อนี่ก็โทรถาม
เอาไงว่าพ่อก็เคยสอหางัวคือกัน
แม่นแต่ว่าเพิ่นก็เว้าราคางัวนั่นที่
ในเฟซ
คือว่าเพิ่นเป็นสิทธิของเพิ่นนะลูก แต่ว่าพ่อก็บ่เคยไปดูถูกไผว่าเออขายแพงสร้างบ้านพ่อบ่เคยคอมเมนต์ว่าไผว่า สิขายสร้างบ้านสร้างตึกบ่มีเพราะว่าต้องให้เกียรติกันและกันเนาะลูกเนาะ
ครับ ครับก็ถามว่าในความคิดผมผมก็ว่า เราสามารถติชมงัวเขาได้แต่ว่าเราต้องใช้คำที่มันสุภาพ
แม่นแต่ว่า แม่นมันสุภาพ
แล้วก็อย่าดูถูกอาชีพอย่าดูถูก
แม่นแม่นแม่น
อย่าดูถูกผู้อื่นเนาะพ่อเนาะอันนี้สำคัญนะครับผมว่าคือว่าอาจจะตีว่าเอองัวพ่อจ่อยจักหน่อยเด้อแต่ว่า
แม่น
งัวพ่ออาจจะสูงจักหน่อยเด้อครับเด้อผมอาจจะซื้อบ่ไหวก็ว่าไปก็ว่าได้หมดซุอย่างแต่ขอแค่ว่า ให้มันอยู่ในกรอบที่มันสุภาพแล้วก็บ่เฮ็ดให้ผู้อื่นเขาเสียใจนะครับนะ
แม่น แม่นเพราะว่าเฮาซื้อของเพิ่นบ่ได้หรือว่า มันแพงเฮาก็อย่าเฮาก็บ่ต้องไปว่าเพิ่นจังซั่นดอกคือพ่อนี่พ่อก็แค่ห้องไปบ่ลางเทื่อพ่อน้อยใจพ่อรู้สึกแย่นะ
อืม
พ่อก็เลยโพสต์ลงพ่อก็เห็นบ่บ่าวหนุ่มถามว่าเท่าใดพ่อ200,000มาเทื่อหลังอันนี้เห็นบ่พ่อบอกบ่าวหนุ่มว่าโอ้ยเขาสิได้อยู่เพราะว่า140,000 150,000ขายไปบ่าวหนุ่ม เพราะว่าคันเรื่องคนต่อเนาะลูก ห้อง100,000เขาก็ต่อลูก ห้อง200,000เขาก็ต่อเขาต่อคือเก่าคนต่อแต่ว่าคนดีๆเพิ่นก็หลายเด้อแต่เฮาบ่ได้พาดพิงถึงคนที่บ่ดี
เอาพ่อ เอาออกพี่เอาออกพี่ไหม เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวมึงกันจะชัดเลย
เพราะว่า
นี่ละงัว ที่เลี้ยงกันจนว่าตั้งแต่โรคระบาดมาทันมาตั้งแต่เป็นแม่สาวนะครับเนาะ อีพอแล้วก็ว่า เลี้ยงจน ดูแลปันยังนะพอเนาะ <laughs> ตอนนั้นก็ค่าที่เพิ่นออกไปก็คือ180,000นะครับมี
แม่น
FC มาให้แต่ว่าตอนนั้นก็อีพอกับบ่ทันว่าสิขายเพราะว่าตอนนั้นบ่มีผู้ใดฮู้ว่าโรคระบาดสิเกิดนะพอเนาะ
แม่น
นะครับหลายๆคอกบ่ฮู้ว่าโรคระบาดสิเกิดนะครับเนาะก็ผู้ละคนก็ซื้องัวเข้ามาช่วงนั้นก็ถือว่าแพงเติบอยู่นะพอเนาะราคาสูงอยู่ซื้อเข้ามาช่วงนั้น
แม่น
นะครับ
แม่นลูก
ที่นี่การเมืองที่พี่น้องครับ เป็นตาเห็นราคาแสนกว่าบ่พี่น้องครับแล้วเราเลี้ยงมาจนว่าเนาะ
ตอนนี้ลูก
พี่
สองตัวนี่เพิ่นให้แล้วแต่พ่อบ่ขายเพราะว่าพ่อหาซื้องัวท่านใด
อ๋อยัง
แม่นลูกเพราะว่าหนึ่ง
รอก่อน
ซุ่มที่ขาเก่าๆเฮาโทรไปเพิ่นก็ บ่กล้าออกไปหาซื้องัวมาไว้เพราะว่าโควิด มันก็บ่มีงัวถ้าสมมุติพอขายออกไป มันบ่มีงัวค่าคอกมันก็คือว่ามันก็นอนทุนซื่อๆคือว่าเงินบ่ได้ไปเฮ็ดหยังแต่ว่าถ้างัวพออยู่จังซี่มันม่านมันก็จะม่านใหญ่ไปเรื่อยค่ามันก็จะสูงเรื่อย
อืม
คือแม่นี่แม่นบ่มันใหญ่ไปเรื่อยมันก็สิได้สมมันก็มีค่าขึ้นไปเรื่อยๆแต่คันเฮาขายไป จังซี่เฮาบ่ได้งัวมานั่นก็มันก็คือว่ามันเงินมันก็นอนกำไรซื่อๆลูก
อืม
มันจะเป็นเพราะเหตุผลนี้
อ๋ออีพอแนมแนวนี้ว่าอยาก
แม่น
ให้เงินมันบ่นิ่งตลอด
แม่นแม่นลูกแม่นแม่น
อยากให้นิ่งมันอยากให้นิ่งเงินหมุนตลอด
ถ้ามันอยู่ในงัว มันก็จะงอกเงยไปเรื่อยแม้แต่ฝากธนาคารมันยังบ่ได้ส่ำนี้เลยลูกเอาอีหลีนี่คือความจริง
มาอีสานมาครับต่อเข้ามานี่ <laughs> พอจะว่าละอึดอั้นตันใจพี่น้องเอ้ยเราบ่ได้ออกกล่องมาเว้าโดนเหรอแล้วครับ
บ่ตัวนี้เฮาเว้าในส่วนที่มันเป็นความจริงเท่านั้นลูกแต่ว่า
<laughs>
FC ผู้ดีๆเพิ่นก็หลายเพิ่นก็โทรมาให้กำลังใจคอมเมนต์กำลังใจมาก็หลาย
ครับ
สู้ๆก็มีพวกซื้อขายงัวนำกันเดี๋ยวจะว่ามีเรื่องหนึง เมื่อวานมี FC ว่าขับรถล่อง พอบ่ได้ไป <coughs> ไปพ้อ เมียบอกกับแม่รถน่ะนะ
ครับ
ไปพ้อกันเราว่าเราเบิ่งทุกคลิปของตาเฮานี่ของเฮาสองคนนี่คือ คัน ตาเฮาไล่ยามใดเราจะเบิ่งของพ่อบ่ <laughs> ก็บอกว่าบ่าวหนุ่มเป็นคนถ่ายทำ เราเบิ่งทุกคลิปเรามักทุกคลิปและเราไล่แชร์ให้ตลอดเราว่าสู้ๆ
อืม พี่น้องทางไหน
พี่น้องนี่แถวๆบ้านเฮานี่ล่ะที่ขับรถล่อง
อ๋อ
คือว่า เพิ่นก็ให้กำลังใจตาเฮาเพราะว่าหนึ่ง เราก็เป็นคนมักงัวอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
เราก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจ เพิ่นก็ว่าสู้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  พ่อก็ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณ ขอบคุณกันพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เขาที่คอยติดตามนะพ่อเนาะ
แมนแมนแมน
เอาวันนี้ก่อนสิลาจากกันนี้พอเดี๋ยวให้ เบิ่งให้ชัดๆเนี่ยเพื่อพี่น้องเพิ่น เริ่มมองหางัวแล้วว่าอยากมาลองมาและมาเบิ่งนะครับเนาะ เอาวันนี้นะครับ ส่วนราคานี่บ่าวหนุ่มเคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับเนาะก็ เอาสิได้มากับโทรหาอีพอเพิ่นดีกว่านะครับโทรมาคุยดีกว่า
เออมากมากโทรเอากันว่าราคาไปคนก็จักสิว่าจังได
อันนี้เป็นแม่สาว18 เดือนบ่พอถึงบ่
มันก็สิ ประมาณได้แค่นั้นเพราะว่าถ้าเฮาซื้อมามันบ่มีใบเนาะลูกมันก็ได้แค่ประมาณ
ครับ หูซื้อว่าแม่นี่สิอ้วนขึ้นนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
อ้วนขึ้นนะครับมึงเด้อพี่น้องแข้งขา มึงดากมึงถ่ายนะครับเนาะ กกหางใหญ่ๆนะครับเนาะ
นั่นล่ะ
กกหางใหญ่ๆหลังงามๆนะครับแดงคมแดงนี่บ่ต้องตีนะครับ
เพราะช่วงวังหันพอปล่อยเนาะบ่ก็บ่คิดว่าสิขายก็ปล่อยเฮาก็ปล่อยมันแต่ว่า
เครื่องมีนะครับผมอีพ่อต้นนี้สูงเท่าไหร่ก็พ่อนี่วัดไหม
139ถึง140เพราะว่างัวช่วงยืดแต่ละช่วงวัดความสูงมันบ่ส่ำกันเลยลูก
อัน อ๋ออันนี้พอวัดแล้วเนาะ
วัดมันคือโตล่ะครับ
ตัวนี้สูงประมาณ100เอาไงไหม138บวกลบนะครับ ค่ากะสิบ่เกิน บ่ความแสนดอกว่า
บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึงลูกบ่ถึง
สิเบอร์เท่าไหร่พ่อแม่นี่ บอกราคาบ่นี่ บอกค่าบ่
บ่บอกดอกลูก
บอกดอกอีพอแล้วว่าโทรมาคุยกันนะครับเนาะ
เพิ่นมาคุยเอา
เคยบอกแล้วเธอละถึงด้านนะครับผม
บ่ราคาบ่ถึงแสนหลุดแสนหลายบาทอยู่
รู้แสนไรบาทอยู่แล้วปะบ่ฮอดบ่ความบ่ได้ใกล้เคียงแสนเนาะพ่อเนาะ
บ่
แม่สาวนะครับนุ่มสีเต่านะพ่อ เอาแม่พี่น้องแดงๆจริงคือนะครับอันนี้ ตัวจริงไงอยู่ด้วยครับเด้อบ่หน่อยนะครับผมตัวแม่นี่นะครับเนาะ
เบิ่งเลยเป็นโต๊ะเปียดเลยล่ะ
แล้วก็นี่แม่ม่านพี่ถ่ายด้วยแม่ม่านนะครับในเมืองนะครับ ท้องสีเดือนหรือบ่พอตอนนี้
4 เดือนกว่าครับ
ท้องโลโจนะครับเนาะ แม่นี่ใหญ่ยักษ์นะครับมึงเทียบก็เพราะว่าสูงผม
พอสูง163
ไทยมันสูงประมาณ150บ่
150
นะครับ ความแดง ความแดงความหนาความใหญ่ความยักษ์ความขุ่นความเชียง มีครบแม่นี่นะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ขาแต่เครื่องจะน้อยครับเครื่องบ่เข้มปานใดนะครับเนาะกะ
แม่น
บ่ถือว่ามีปัญหาพี่น้องครับเพราะว่าง่วงกับมันนานใหญ่นะครับเนาะ
แม่นก็คือว่ามันหนังดำเครื่องดำอยู่
เป็นแม่สาวท้องแรกพี่น้องครับสาวท้องแรกครับตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ ใหญ่ยักษ์ อ้วนนะครับ ความขุ่นเชียงนี่ให้เลยเต็ม10เลยนะพ่อ
แม่นลูกค้ำลูกค้ำของได้กัน
เพราะว่างวดตัวนี้พนุ่มเห็นมาตั้งแต่อามาใหม่ๆเลยนะครับผมตั้งแต่เป็นสาวนะครับเนาะ แม่นี่กะอีพ่อของไว้กะเอาไว้ว่า บุความสองนะพ่อ
บ่ถึงลูกเหลือหลายบาทอยู่เหลือหลายหมื่นอยู่
หลายบาทอยู่แต่ทางบุความสองพี่น้องครับ
บ่
นะครับ ผู้ได้มักก็ลองพูดคุยมันนะครับเรื่องกับอีพ่อนะครับผู้ได้บ่มักกับมึงผู้คนบันเทิงนะครับเนาะ มึงผู้ความมวลนะครับเอาพี่น้องครับคลิปนี้กะวันนมสีบ่ฝากอย่างไรนะครับขอโตนะครับเนาะให้พี่น้องมึงอะไรนะครับผมพ่อข่าวๆนะครับผม ช่วงนี้ก็ขอให้ซื้อขายกันมันๆได้พี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเราชมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ